หลวงปู่เอี่ยม
ค่ะ
วัดสะพานสูง หนึ่งพิมพ์ใหญ่
อันนี้พิมพ์ใหญ่นะคะ
สอง
นี่พิมพ์อะไรเอ่ย
อันนี้พิมพ์ตุ๊กตาหรือพิมพ์สังกระจายนะครับ
ค่ะ
สามคาดเชือกแล้วต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ตะภาพครับ
พิมพ์ตะภาพ นี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อันนี้พิมพ์ตะภาพนะคะ
สวยมากนะครับ
ค่ะ
นะ
องค์สวยงามนะคะเนี่ย
ครับสวยงามมากครับนี่ฮะอธิษฐานจิตด้วยหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ค่ะ
ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นพิมพ์เล็กครับ ปิดตาพิมพ์เล็กครับ
นี่ปิดตาพิมพ์เล็กนะคะ
ปิดตาพิมพ์เล็ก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 มากสำหรับสุภาพสตรีใส่นั้นจะสวยมากนะครับนะฮะ